เจ็ด ปีแห่งความขัดแย้งสำหรับทีมกิเลนผยองกับสิงห์ท่าเรือ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลวันนี้เราจะมาพรีวิวก่อนเกมแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลคู่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคู่เมืองทองยูไนเต็ดปะทะกับทางการท่าเรือนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากอีกหนึ่งอย่างนะผมหกโมงเย็นเราจะมีไลฟ์สดพูดคุยกันฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้นะผมก็ใช้คำว่าอลิกันได้เลยไม่แตกต่างอะไรกับแมนยูกับทางลิเวอร์พูลเลยทั้งสองทีมเนี่ยมีแฟนบอลที่ล้นหลามอย่างมากนะผมแล้วก็แฟนบอลเนี่ยมักจะมีการทะเลาะวิวาทกันบ่อยในช่วงนั้นเคยมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์นะในปี สองพันสิบสี่ นะครับที่เรารู้กันอยู่ว่าทางเมืองทองนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางการท่าเรือแต่สุดท้ายนะครับผมก็เป็นเมืองทองชนะไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งในสนามนี่เกมจบแล้วแต่นอกสนามยังครับแฟนบอลทั้งสองฝ่ายนัดกันไปจบที่บริเวณหน้าสนามแต่ก็ต้องบอกเลยว่าจังหวะนั้นนะครับผมแฟนบอลทั้งสองฝ่ายเยอะมากๆแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็คุมไม่อยู่ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างมากทำให้ทั้งสองทีมนะผมที่คุมแฟนบอลไม่ได้ถูกตัดคะแนนไปทีมละเก้าคะแนนและถูกปรับเงินอีกทีมละ สามแสน บาทและยังห้ามแฟนบอลทั้งสองทีมชมทีมรักของตัวเองสามนัดหลังสุดที่จะจบฤดูกาลนี้ด้วยเท่ากับว่าแฟนบอลนี้จะไม่ได้ไปเชียร์ทีมรักของตัวเองนั่นเองนะครับและในวันที่ สิบสี่ กันยายนในปี สองพันสิบสี่ ในเกมโตโยต้าลีกครับที่เตะที่สนาม scg Stadium ก็มีการปะทะกันของแฟนบอลของเมืองทองนะครับผมแล้วก็ทางสิงห์ท่าเรืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็มีผู้บาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ คนทำให้ทั้งสองทีมถูกปรับเงินไปนั่นเองนะผมฝั่งเมืองทองที่เป็นเจ้าบ้านถูกปรับไป หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทส่วนทางทีมเยือนอย่างทางการท่าเรือเนี่ยก็ถูกปรับเงินไป หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทและห้ามเล่นเกมในบ้านถึงห้านัดนะผมก็ถูกแบนไปเลยและห้ามแฟนบอลทั้งสองฝ่ายเข้าสนามนัดที่มีทีมรักของตัวเองเตะจนจบฤดูกาลและในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ห้ามแฟนบอลทั้งสองฝ่ายเข้ามาชมนัดที่สองทีมนี้เจอกันก็ถือว่าเป็นการอดเจอทีมรักกันเลยนะครับและหลังจากนั้นก็มีการเข้ามาคุยกันเพื่อไกล่เกลี่ยให้มันจบได้ง่ายมากที่สุดโดยการมีทีมเมืองทองนะครับและก็ทีมการท่าเรือเข้ามาจับมือพูดคุยกันและก็ได้ผลออกมาว่าทางทีมเยือนนะผมจะไม่มีแฟนบอลเข้ามารับชมนั่นเองนะครับเพื่อลดการปะทะกันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับและกฎนั้นก็ใช้มาถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในฟุตบอลไทยนี้เราก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาเยอะมากนะผมในเรื่องการทะเลาะวิวาทก็ดูน้อยลงแล้วเราต้องมารอดูอนาคตต่อไปว่ากฎนี้จะใช้ต่อหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเราก็ต้องไปรอติดตามกันแต่ผมมองว่าในเรื่องการปรับเปลี่ยนเนี่ยในปรับเปลี่ยนในเรื่องการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับผมถูกแบนถูกจับอย่างเงี้ยให้มันเหมือนต่างประเทศนะผมดูอย่างแฟนบอลเวสต์แฮมนะครับก็ใช้คำว่าดูเดือดอย่างมากแต่ณปัจจุบันนี้เขาเวลาในเกมพรีเมียร์ลีกหรือเกมในประเทศเขาเนี่ยเขาก็ไม่มีการทะเลาะวิวาทอะไรกันเราไปพูดถึงเรื่องราวจากคู่นี้ไปแล้วนะผมเรามาดูในเรื่อง คู่นี้ที่เคยเจอกันมานะครับ เจอกันมานะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทาง scg เมืองทองหรือเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผม โดยการที่บุกไปเยือนทางสิงห์ท่าเรือมาก็ชนะมาได้ สาม ประตูต่อ สอง แต่ถ้ามามองในเรื่องการที่สิงห์ท่าเรือบุกมาเยือนบ้างนะผมก็ทำได้แค่เสมอศูนย์ศูนย์เท่ากับว่าในเรื่อง head to head ของฤดูกาลที่แล้วเป็นทางเมืองทองที่ทำได้ดีกว่าคือชนะ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง นะครับ แต่ปีนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเมืองทองทำได้ฟอร์มย่ำแย่อย่างมากโดยการเปิดมา สอง นัด เก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนโดยนัดแรกเล่นในบ้านนะครับก็แพ้กับทางทีมลีโอเชียงรายไปหนึ่งประตูศูนย์แต่บุกไปเยือนทางแบงคอกก็ทำอะไรกันไม่ได้จบที่เสมอศูนย์ศูนย์นะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างทางสิงห์ท่าเรือเนี่ยนัดล่าสุดเขาเพิ่งไปพ่ายให้กับทางเจ๋อเจี้ยงมานะครับผมในศึก เอ เอฟ ซี Championship ก็แพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์แต่ถ้าให้มองในเรื่องไทยลีกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะผมโดยนัดแรกนะครับผมก็บุกไปเยือนทางทีมนครปฐมทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาก็จบที่เสมอศูนย์ประตูศูนย์แต่เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางโพลิเทโรนะครับผมก็ชนะมาได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับและวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าสองทีมนี้น่าจัดแบบชุดเต็มเต็มระบบกันแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าให้มองเรื่องความพร้อมเนี่ยฝั่งเมืองทองแทบจะไม่มีตัวเจ็บเลยนะว่าก็เจ็บก็มีแค่ประตูจอมเก่าอย่างกวินนะผมส่วนทางท่าเรือนะผมจะไม่มีณัฐวุฒิกับทิตาธรนะครับผมที่เหลือก็พร้อมหมดเท่ากับว่าทั้งสองทีมความพร้อมก็ถือว่าดูโดดเด่นทั้งคู่แต่ถ้าให้มองในเรื่องความพร้อมเนี่ยต้องพูดตามตรงว่าทางสิงห์ท่าเรือเนี่ยจะมีความล้าอย่างมากเพราะว่าเขาเพิ่งเตะ เอ เอฟ ซี มานั่นเองนะผมแล้วในช่วงการเดินทางด้วยนักเตะอาจจะล้าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่ไม่มีแฟนบอลมาเชียร์เนี่ยอาจจะให้ความปลุกใจความเล้าอารมณ์เนี่ยอาจจะดูหายไปนะผมกลับกันกับทางเมืองทองที่นักเตะพร้อมเต็มแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้งมีแฟนบอลด้วยเล่นในบ้านตัวเองด้วยและต้องบอกเลยวันนี้ว่าเกมเนี่ยเป็นคู่ที่มันแน่นอนแต่ถ้าให้ผมมามองในเรื่องสกอร์ที่คาดการณ์นะผมผมมองว่าทางเมืองทองน่าเฉือนชนะได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่านี่ก็เป็นการพรีวิวสั้นๆสำหรับบอลไทยและก็เรื่องราวเกี่ยวกับคู่นี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ